อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะผมคันนี้เจ้า Ducati นะครับผม เจ็ดเก้าห้า ปีสองพันสิบสองนะครับ ของแต่งแน่นๆครับ ท่อ Sc แท้นะครับผม ยาง Rosso สอง ปียี่สิบเอ็ดนะครับ หน้ารังใหม่ๆครับ ชิ้นนี้จะเป็นคาร์บอนนะครับผม มีกันสะบัด Yss แท้นะครับ ชิวหน้าครอบเบาะครบ บังโคลนหน้าก็เป็นคาร์บอนนะครับ เบรกตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับ สต็อปเปอร์เดิมสวยนะครับ สวยๆครับคันนี้ของแต่งมาครบๆ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่แบบนึงนะครับ เลขไมล์ที่สองหมื่นสี่นะครับ เอกสารครบเล่มโอนเล่มสวยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง เครื่องแน่นๆเงียบๆเลยนะครับ ทะเบียนสวยนะครับ ทะเบียนหนึ่งร้อยภาษีหกเจ็ดนะครับ หล่อๆครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ สนใจสอบถามได้เลยที่ร้านออมบิ๊กไบค์รูปเพิ่มเติมจะลงไว้ที่เพจนะครับ คันนี้ราคาที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับ สภาพสวยจบแท้ทั้งคันนะครับ ประมาณ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ